สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน อังคารที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index สี่สิบเจ็ด จากวันนี้ สามสิบเก้า เรื่องแรกมาพูดถึงคุณพอลแอตกินส์บุคคลที่เพิ่งเข้าพิธีสาบานตนเป็นประธาน SEC คนที่ สามสิบสี่ อย่างเป็นทางการ นะครับ ล่าสุดมีข่าวว่าพอลแอตกินวัย หกสิบเจ็ด ปี เข้าพิธีสาบานตน ดำรงตำแหน่งประธาน SEC มีวาระทั้งหมด ห้า ปี และความที่คุณพอลแอตกินส์เนี่ย เคยเป็นกรรมาธิการนะเคยเป็นกรรมาธิการสมัยประธานาธิบดีจอร์จบุชจูเนียร์ เต็มวาระเป็นเวลา หก ปีนะวาระของกรรมาธิการ หก ปี วาระของประธาน ห้า ปี ตรงนี้หลายคนมองว่า บทบาทหน้าที่ของพอลแอตกินส์ในหน่วยงาน SEC น่าจะเป็นหน้าที่ที่เขาเข้าใจดี นะ ตรงนี้ ข้อดีคือคุณพอลแอตกินเนี่ย คล้ายกับ ประธานแกรี่เรื่องหนึ่ง คือทั้งคู่เนี่ย เป็นเหมือนสายเลือดบล็อกเชนก่อนที่เข้าดำรงตำแหน่ง นะแต่สำหรับพอลแอตกิน ข้อดีคือการเปิดเผยบัญชีส่วนบุคคลเนี่ย ชี้ให้เห็นว่าพอลแอตกินถือคริปโตอยู่ประมาณ หก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งถ้าเทียบกับแกรี่ เกนสเลอร์แกรี่ เกนสเลอร์ไม่ถือเลย นะครับหรืออาจจะให้ คนขับรถถือให้หรือคนใช้ถือให้ตรงนี้ไม่มีใครรู้ แต่ความที่พอลแอตกินถือคริปโตและอยู่ในการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ระบุว่าเหรียญอะไรเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดีต่ออุตสาหกรรมคริปโต โลกคริปโต ลุ้นว่าการกำกับดูแลของพอลแอตกินส์ จะพาเราไป moon นะครับ ต่อไปมาพูดถึงพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ล่าสุดนะครับมีข่าวบริษัท Strategy ซื้อ Bitcoin เพิ่ม หกพันห้าร้อยห้าสิบหก บี ที ซี ในราคาเฉลี่ย แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์สหรัฐต่อ บี ที ซี ทำให้ตอนนี้บริษัท Strategy นะครับถือ Bitcoin ทั้งหมด ห้าแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อย บี ที ซี นะ ถ้าโลกใบนี้ มีการแจกรางวัล Nobel Prize สาขา ดี ซี เอ และพ่อใหญ่ไม่ได้เนี่ย ผมว่ามีการประท้วง นะ ต่อไปมาพูดถึง XRP ของเรานะครับวันนี้มีข่าวว่า Crypto Exchange Coinbase ภายใต้การอนุมัติจากหน่วยงาน ซี เอฟ ที ซี เปิดตัว XRP Futures หรือ XRP ในรูปแบบอนุพันธ์ สำหรับนักลงทุนในสหรัฐอเมริกาอย่างเป็นทางการ นะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตื้นตันนะตื้นตันเพราะอะไร ตอนที่ SEC ภายใต้ประธาน เจ เค ตันฟ้องบริษัท Ripple ธันวาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ตอนนั้นนักลงทุนหมดหวัง Coinbase เป็น Exchange แรก ๆ ที่ delist XRP token นะหลายคนเนี่ย คิดว่า ถ้า เจ เค ตันออก เอ่อแกรี่ เกนสเลอร์เข้าเนี่ยทุกอย่างน่าจะกลับมาปกติ ผลปรากฏแกรี่ทำให้ทุกอย่างยิ่งเลวร้าย แต่วันนี้เรามีทั้ง XRP ในรูปแบบของ Spot และมีทั้ง XRP ในรูปแบบ Derivative ในรูปแบบอนุพันธ์นะครับ เพราะนั้นอนาคตสิ่งที่เราต้องการคือ XRP อี ที เอฟ แบบ Spot และทุกคนลุ้นว่าความที่ตอนนี้มันมี future แล้ว Spot อีกไม่นานต้องมา ยิ่งถ้าเกิด BlackRock ขอ Spot เนี่ย จบเลยไม่ต้องพูดกันนะครับ ทีนี้มาตอบคำถามเพื่อนสมาชิก มีเพื่อนสมาชิกถามผมประจำ พี่ XRP เห็นเขาบอกจะไปเท่านี้เท่านี้ท่านนี้บอกว่าคุณบอลช่วยทำคลิปสรุปทีว่าทำไมจึงกาว XRP ได้ถึงหมื่น ยู เอส ดอลลาร์จริงหรือเพราะอะไรนะครับ คือตรงนี้ผมไม่รู้ว่าใครกล่าวนะ แต่เราต้องเข้าใจว่าโลกคริปโตไม่ต่างกับอุตสาหกรรมอื่นๆนะยกตัวอย่างวงการพระเครื่องนะวงการพระเครื่องเนี่ยบางคนมีพระสมเด็จนะบางคนมองว่าเอ๊ะพระสมเด็จรุ่นผมเนี่ยอีกยี่สิบปีมันอาจจะไปแตะสามร้อยล้านบาทนะบางคนมองว่ารุ่นนี้เต็มที่ร้อยล้านบางคนบอกห้าสิบผมก็โดดแล้วนะครับทุกวงการมีความสุดโต่งไม่เหมือนกันนะถามว่าเป็นไปได้ไหม XRP จะเป็นหมื่นดอลลาร์เนี่ยมันก็อาจจะเป็นไปได้แต่เราอาจจะอยู่ไม่ถึงถ้าให้ผมตอบวันนี้ผมนึกภาพไม่ออกนะคิดง่ายๆเลยวันนี้ circulating supply ของ XRP token อยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้านโทเค็นนะ ห้าหมื่น กว่าล้านโทเค็นคูณด้วยหมื่นดอลลาร์เนี่ยเราพูดกันเป็นแสนล้านล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแล้ววันนี้ Market Cap ของตลาดคริปโตทั้งหมดรวมทั้ง Bitcoin Altcoin เนี่ยอยู่ประมาณสามล้านล้านดอลลาร์สหรัฐถามว่าเป็นไปได้ไหม Market Cap เฉพาะ XRP จะเป็นเอ่อเป็นร้อยล้านล้านเนี่ยผมนึกภาพไม่ออกนะเอ่อเป็นไปได้ไหมยกตัวอย่างผมเป็นคนชอบกิน corn puff นะผมไปโลตัสไปบิ๊กซีผมซื้อ corn puff ก่อนเป็นไปได้ไหมว่าอนาคตเกินครึ่งของบิ๊กซีจะขายเฉพาะ corn puff มันก็เป็นไปได้มันอาจจะมีคนแบบกระแสมาแรงมากนะแต่ตรงเนี้ยถึงแม้จะมีการเผาจนเป็นตอตะโกเนี่ยผมก็นึกภาพไม่ออกผมเป็นคนที่บ้า XRP ถ้ามีคนคอมเมนต์ด่า XRP เนี่ยผมบอกเลยผมให้โอกาสสามครั้งแต่ถ้าเจอข้างนอกผมกินก๋วยเตี๋ยวอยู่มีคนมาด่า XRP ผมอาจจะนอนสอนอคืนนั้นนะแต่ถ้า XRP ไปแตะสิบดอลลาร์เนี่ย ผมโดดทันที รถไฟคันนั้นจะเร็วขนาดไหน ผมจะใส่เสื้อผ้าหรือไม่ ผมโดดแน่นอน เอาหน้าลง นะถ้าสามดอลลาร์เอาแขนลงห้าดอลลาร์เอาขาลงสิบดอลลาร์ผมลงทั้งตัวลงมาตั้งหลักก่อน นะครับ เพราะนั้น หมื่นดอลลาร์เป็นไปได้ไหม วันนี้ผมมองว่าเป็นไปได้ยากเป็นเป็นไปไม่ได้นะ อนาคตไม่มีใครรู้เพื่อนๆทางบ้าน XRP Army คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา ต่อไปสั้นๆนะครับ มาอัปเดตป๋าชาวฮอสกินสันป๋าชาวถ้าใครจำได้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแกบอกว่า ผมจะไปที่ที่หนึ่งที่ที่อยู่ใน list ที่ชีวิตนี้ต้องไป แต่แกไม่บอกว่าจะไปที่ไหน บางคนบอกว่า เอ๊ะจะไปปีนเขาเอเวอเรสต์หรือเปล่านะป๋าชาวสั่งเสียว่า ถ้าผมไม่กลับมาชีวิตเนี้ยผม happy แล้ว แต่ถ้าผมกลับมา ทุกอย่างเหมือนเดิมกลับมาทำงาน แต่การเดินทางครั้งนี้มันอาจจะถึงตายได้ นะแต่ล่าสุดมีภาพป๋าชาวในป่าอเมซอนที่ประเทศบราซิล ไปเข้าพิธีการเข้า วัยผู้ใหญ่กับชนเผ่า สตีรีมาวีถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ก็เป็นพิธีกรรมที่ ตอนนี้เขาบอกเสร็จแล้วนะป๋าชาวปลอดภัย ชุมชนเอดาก็ลุ้นว่า หลังป๋าชาวผ่านพิธีกรรมเนี่ย เอดาโทเค็นจะโชติช่วงชัชวาลและ Cardano Foundation เนี่ย จะไปถึงดวงจันทร์ เพื่อนๆทางบ้านคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามา วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ta hãy nhớ tháng mười một cùng nhau bầu cho Tổng thống Trump,
Donald Trump,
người xứng đáng cho chúng ta trao lá phiếu bầu.
Donald Trump,
u ét a, u ét a, make America great, great again.
Donald Trump,
Donald Trump, Donald Trump cho nhiệm kỳ này.
Donald Trump.
Ngày ba tháng mười một.